วันนี้เราจะมาชกข้ามรุ่นนะครับ ระหว่าง Xiaomi สิบห้า ที Pro กับ iPhone สิบเจ็ด Pro แม้ว่าจะเป็นรุ่น Pro เหมือนกันเนี่ย แต่ทั้งสองตัวนี้ราคาห่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ว่าแต่ผลการทดสอบจะเป็นอย่างไร กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe จากนั้นไปรับชมกันเลยครับ สองรุ่นที่เราจะมาเทียบกันวันนี้นะครับ คือ Xiaomi สิบห้า ที Pro ที่เพิ่งเปิดตัวไป แล้วก็จากฝั่ง iOS ก็คือ iPhone 17 Pro นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งสองตัวนี้นะถือว่าเป็นซีรีส์ระดับ Pro เหมือนกัน แต่ว่าความแตกต่างเนี่ยคือเรื่องของตัวราคานะครับ Xiaomi สิบห้า ที Pro เนี่ยราคาเริ่มต้นในรุ่นความจุ แรม สิบสอง ความจุ ห้าร้อยสอง กิกะไบต์ เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน iPhone 17 Pro เนี่ยนะครับในรุ่นเริ่มต้นเลยความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แล้วถ้าเกิดว่าจะไปซื้อตัวที่เป็น Pro Max ที่มีจอใหญ่เท่ากับตัว สิบห้า ที Pro เนี่ยก็จะต้องเพิ่มเงินอีกเป็น สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเรื่องของราคาเองถือว่าห่างกันเท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเทียบกันว่าในแง่ของการใช้งานทั่วไปในแง่ของการถ่ายภาพเนี่ยคุณภาพของการใช้งานโดยรวมเนี่ยทั้งสองรุ่นนี้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างแรกที่เราจะมาเปรียบเทียบเลยนะครับคือเรื่องของวัสดุแล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์นะครับเอาจริงดีไซน์เนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยส่วนตัวผมคิดว่าก็สวยไปคนละแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น สิบห้า ที Pro ที่รอบนี้มาในสีที่เป็น Gold Collection นะครับหรือจะเป็น iPhone 17 Pro เองที่รอบนี้ก็มีการเปลี่ยนวัสดุใหม่เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ในเรื่องของโทนสีเนี่ยมีทั้งสีที่ค่อนข้างที่จะมาในโทนเคร่งขรึมอย่างตัว Deep Blue นะครับหรือจะเป็นสีโทนสว่างอย่างตัว Cosmic Orange หรือว่าจะเป็นสีเรียบๆอย่างตัวสีเงิน Silver นะครับก็มีให้เลือกส่วนในเรื่องของตัวน้ำหนักตัวเครื่องนะครับถ้าเกิดว่าเป็น iPhone 17 Pro เทียบกับ Xiaomi สิบห้า ที Pro เนี่ยน้ำหนักโดยรวมของ iPhone 17 Pro จะน้อยกว่าตัวนี้อยู่ประมาณ สองร้อยสอง กรัม ส่วนรุ่นนี้ประมาณ สองร้อยสิบ กรัมนะครับแต่ว่าในการใช้งานจริงอาจจะแตกต่างกันไม่มากนักนะครับต้องอย่าลืมด้วยว่าหน้าจอของ Xiaomi สิบห้า ที Pro เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่า iPhone 17 Pro นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราขยับไปเป็น iPhone 17 Pro Max ที่มีขนาดหน้าจอใหญ่กว่านี้เนี่ยก็จะมีน้ำหนักตัวเครื่องที่มากกว่า Xiaomi สิบห้า ที Pro อย่างชัดเจนนะครับในแง่ของวัสดุแล้วก็การจับถือนะครับเริ่มที่ตัว iPhone 17 Pro ก่อนนะครับ สิบเจ็ด Pro เนี่ยกระจกเป็น Ceramic Shield Gen สอง นะครับเขาบอกว่าทนทานกว่าเดิมมากขึ้นแล้วก็ body เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวอลูมิเนียมเองตัวนี้ก็ถือว่าห่างหายไปนานนะสำหรับวัสดุแบบนี้บน iPhone ตัว Pro นะครับเพราะว่าแต่ก่อนก็ไปใช้ไทเทเนียมใช้อะไรมารอบนี้เปลี่ยนมาใช้อลูมิเนียมแล้วก็มีในเรื่องของตัวงานประกอบเองก็ถือว่าทำได้ดีตามราคาตามมาตรฐานของทาง Apple นะครับ ส่วน Xiaomi สิบห้า ที Pro เนี่ยนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันนะครับกระจกตัวนี้เป็นกระจกนิรภัย Corning Gorilla Glass เจ็ด ไอ นะครับแล้วก็ในเรื่องของวัสดุเองก็ดูแลรักษาได้ง่ายกว่านะครับถ้าเกิดว่าเทียบกันโดยเฉพาะตัวสี Deep Blue ของ iPhone 17 Pro เนี่ย มันจะมีปัญหาในเรื่องของรอยนิ้วมือต่างๆมากมายนะครับเวลาเราจับตัวเครื่องปุ๊บเนี่ยน้ำมันจากผิวเราจะไปติด feeling เดียวกับการจับถือตัวเครื่อง MacBook ที่เป็นสีเข้มนะครับ ข้อนี้ถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยผมว่าตัว สิบห้า ที Pro ดูแลรักษาง่ายกว่านะครับในแง่ของรายละเอียดปุ่มต่างๆนะครับทั้งคู่ก็ ถือว่ามีปุ่มหลักๆให้ใช้งานเหมือนกัน มันจะเป็นปุ่ม power มีเหมือนกัน แล้วก็ในแง่ของการปลดล็อกตัวเครื่องนะครับ Xiaomi สิบห้าT Pro เนี่ยปลดล็อกได้ทั้งการสแกนใบหน้า แล้วก็การสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ใต้หน้าจอนะครับ แต่ตัว iPhone สิบเจ็ด Pro เนี่ยจะใช้ได้แค่การสแกนหน้าด้วย Face ไอ ดี เท่านั้นนะครับในการปลดล็อกตัวเครื่องเนาะ แล้วก็ iPhone สิบเจ็ด Pro จะมีปุ่มเพิ่มเติมขึ้นมาที่ตัว Xiaomi สิบห้าT Pro ไม่มีนะครับ คือปุ่ม Action กับตัวปุ่ม Camera Control สอง จุดนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็มีคล้ายๆกัน ลำโพงเป็นลำโพงคู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวพอร์ตข้างล่างเป็น ยู เอส บี Type C เหมือนกัน ก็ตัวนี้เป็น Type C สามจุดสอง นะครับสำหรับตัว iPhone สิบเจ็ด Pro นะครับ เรื่องของเสียงลำโพง ผมว่าตัวลำโพงเนี่ยแอบให้คะแนนตัว iPhone สิบเจ็ด Pro ลำโพงจะให้เสียงที่มันทุ้มกว่านะครับ ในเรื่องของตัวเสียงเบสเสียงอะไรตัวลำโพง iPhone สิบเจ็ด Pro ดูดีกว่า แต่ก็ต้องทำความเข้าใจอีกทีหนึ่งว่าด้วยราคานะครับห่างกันเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ มาเปรียบเทียบกันที่ตัวหน้าจอกันต่อนะครับสำหรับหน้าจอเองเนี่ย Xiaomi สิบห้าT Pro จะได้ขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่านะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดแปดสาม นิ้ว อัตรา refresh หน้าจอคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ที่ทำความสว่างสูงสุดได้อยู่ที่ สามพันสองร้อย nit แล้วก็รองรับตัว Dolby Vision รองรับตัว เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ตัวหน้าจอของ Xiaomi สิบห้าT Pro เนี่ยยังรองรับการสัมผัสหน้าจอขนาดหน้าจอเปียกอีกด้วยครับ ส่วนหน้าจอของ iPhone สิบเจ็ด Pro นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดสาม นิ้ว อัตรา refresh หน้าจอคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ รองรับตัว เอช ดี อาร์ แล้วก็ความสว่างหน้าจอสูงสุดนะครับ ตัวนี้เร่งได้อยู่ที่ สามพัน nit นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น iPhone สิบเจ็ด Pro Max ก็จะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นมาเป็น หกจุดเก้า นิ้ว แล้วก็สเปคเหมือนกับตัวหน้าจอ iPhone สิบเจ็ด Pro เลยนะครับ ในแง่ของตัวสีสันหน้าจอในของการใช้งานผมคิดว่าทั้งคู่เนี่ยใช้ในการรับชมคอนเทนต์ต่างๆ ได้ดีไม่แพ้กันนะครับ จอของ iPhone เองก็เรียกได้ว่ารองรับพวก Dolby Vision อย่างเต็มรูปแบบเช่นเดียวกับจอของ Xiaomi สิบห้าT Pro นะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกันใน สอง รุ่นนี้เนี่ยตัว สิบห้าT Pro เนี่ยเขาจะได้เรื่องของขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นการรับชมคอนเทนต์ต่างๆ ก็จะทำได้อย่างเต็มตากว่านั่นเองครับ มาต่อกันที่เรื่องที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนให้ความสนใจคือเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ มือถือ สอง รุ่นที่ราคาค่าตัวห่างกันเกือบครึ่งนึงเนี่ยนะครับ กล้องถ่ายภาพในแง่ของการที่ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยคุณภาพแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูตัวอย่างภาพถ่ายที่เราเปรียบเทียบกันเนี่ยมาดูสเปคกล้องทั้ง สอง ตัวนี้เทียบกันก่อนดีกว่านะครับ เราเริ่มที่ Xiaomi สิบห้าT Pro นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับเลนส์ Optical Leica Summilux นะครับ ตัวนี้จะมีตัวเซ็นเซอร์หลักเป็นกล้อง Leica ยี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ตัว Light Fusion เก้าร้อย ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ในเรื่องของรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดหกสอง นะครับ มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ แล้วก็จะมีตัวกล้อง telephoto นะครับ telephoto ตัวนี้ระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้ามิลลิเมตรหรือว่าถ้าเทียบกับการซูมก็คือ ห้า เท่านะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล f-stop หรือว่ารูรับแสงอยู่ที่ สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ด้วย แล้วก็จะมีอีกหนึ่งกล้องนะครับ เป็นกล้อง Ultra Wide Leica สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล f-stop สองจุดสอง นะครับ ได้มุมมองภาพกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบ องศา ส่วนกล้องของ iPhone สิบเจ็ด Pro นะครับ มาพร้อมกับชุดกล้องหลังระดับ Pro สาม ตัวด้วยกันเป็นตัวกล้องหลัก Fusion Camera สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้อง Ultra Wide Fusion สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แล้วก็ตัวกล้อง Telephoto Fusion สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ เรียกได้ว่าในแง่ของความละเอียดโดยรวมเนี่ย iPhone สิบเจ็ด Pro ทำได้ดูตัวเลขดูดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นกล้อง สี่สิบแปด ล้าน สาม ตัวเลยด้วยกัน ส่วนระยะในการใช้งานนะครับ ผมก็ลองเทียบในหลายๆสถานการณ์นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นระยะการใช้งานปกติเลยนะครับ Xiaomi สิบห้า ที Pro เนี่ยจะมีระยะ Ultra Wide แล้วก็ระยะ หนึ่ง เท่านะครับ จากนั้นกดจาก หนึ่ง เท่าเนี่ยมันจะเป็นอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิล แล้วก็เป็น สามสิบห้า มิลนะครับ เป็นระยะที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเดี๋ยวนี้ก็ใช้ในการถ่ายรูปถ่ายทำคอนเทนต์กันเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็เป็นกล้อง tele นะครับ ตัวกล้อง tele ของ Xiaomi สิบห้า ที Pro เนี่ยเป็น Optical อยู่ที่ ห้า เท่า แล้วก็ทำ Optical Quality หรือว่าใช้ตัว Sensor Crop เนี่ยได้อยู่ที่อีกเป็น สิบ เท่านะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของระยะในการใช้งานก็ถือว่าค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับ เรียกได้ว่าเราเหมือนพกมือถือหนึ่งเครื่องได้เลนส์ไปในหลายๆขนาดเลยนะครับ ส่วนกล้องของ iPhone สิบเจ็ด Pro นะครับ รอบนี้เองก็จะมีตั้งแต่ตัว Ultra Wide เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีระยะ หนึ่ง เท่า จากนั้นก็จะเป็นระยะ ยี่สิบแปด มิล สามสิบห้า มิล มีเช่นเดียวกัน แล้วก็มีระยะ สอง เท่า จากนั้นก็จะเป็นระยะ Optical Zoom อยู่ที่ สี่ เท่า จากนั้นก็เบิ้ลระยะไปอีกเป็น แปด เท่านะครับ หรือที่ Apple เขาเรียกว่า Optical Quality นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ แปด เท่า เพราะฉะนั้นระยะที่เทียบกันแล้วเนี่ยทั้ง สอง ตัวนี้ ถ้าเอาในระยะที่ใช้คำว่า Optical Quality ทั้งคู่เนี่ยนะครับ Xiaomi สิบห้า ที Pro จะซูมได้ไกลกว่าเล็กน้อยนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็การปรับแต่งภาพนะครับถ้าเกิดว่าเป็น Xiaomi สิบห้า ที Pro ด้วยความที่ Co-Engineer กับ Leica เองก็จะมีโหมดการถ่ายภาพที่อิงมาจากตัวกล้อง Leica หลาย ๆ แบบ ไม่ว่าจะเป็นตัวสไตล์ในการถ่ายภาพที่มีทั้ง Leica Authentic อยากได้ feel แบบกล้องฟิล์มหน่อย ๆ นะครับ ขอบดำ ๆ ให้มันดูภาพมันดูน่าค้นหามากขึ้นนะครับ หรือจะเป็นตัว Leica Vibrant ที่เป็นการถ่ายภาพในลักษณะของตัวกล้องโทรศัพท์มือถือเลยให้สีสันที่มันมีความสดใส นอกจากนี้เองนะครับมีฟิลเตอร์ให้เลือกใช้เพียบเลยรวมถึงตัว Portrait เองนะครับ Portrait ของ Xiaomi สิบห้า ที Pro เนี่ยก็จะมีตัว bokeh ให้เลือกด้วยนะครับ ในขณะที่ตัว iPhone สิบเจ็ด Pro เองนะครับ โหมดการถ่ายภาพหลักๆ จะเป็นโหมด auto เลยนะครับ แต่ว่าข้อดีคือเขาสามารถที่จะถ่ายพวกไฟล์ RAW ไฟล์อะไรพวกนี้ได้ แล้วก็มีตัว Photographic Style มาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้งานได้คล้ายๆฟิลเตอร์เลย แต่ว่าจะเป็นการปรับตั้งแต่ตัวเซนเซอร์ตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้ก็สามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ส่วนในการถ่ายภาพในการใช้งานจริงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างภาพถ่ายให้ดูเลยนะครับ เราจะเทียบกันตั้งแต่ระยะ Ultra Wide เทียบ Ultra Wide นะครับ ไปจนถึงระยะ หนึ่ง เท่า สอง เท่านะครับ ไปจนถึงระยะที่เป็น Optical Zoom นะครับ Optical Zoom เนี่ยผมลองเทียบ สอง รูปแบบก็คือเป็น Optical เลยก็คือจะเป็น iPhone สิบเจ็ด Pro จะถ่าย สี่ เท่า แล้วก็ Xiaomi สิบห้า ที Pro จะถ่าย ห้า เท่า เพื่อจะเห็นเลยว่า ในแง่ของตัวระยะเองนะครับซูม ห้า เท่าเนี่ยเข้าใกล้วัตถุได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเบิ้ลระยะไปเป็น แปด เท่า เทียบกับตัว สิบ เท่า จากนั้นนะครับเราจะเทียบในระยะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว iPhone สิบเจ็ด Pro ผมก็จะถ่าย ห้า เท่า เทียบกับ Xiaomi สิบห้า ที Pro ที่เป็นระยะซูม ห้า เท่าเช่นกัน ตัวอย่างภาพถ่ายก็จะได้ภาพออกมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวภาพถ่ายเอง ถ้าให้ผมสรุปนะ ทั้งสองตัวนี้ผมคิดว่าคุณภาพในการถ่ายภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างมากมายนักนะครับจุดที่ Xiaomi สิบห้า ที Pro ได้เปรียบในมุมผมคือมันมีการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเวลาถ่ายภาพคนนะครับ ถ่ายภาพ Portrait เองเนี่ยมันเหมือน feel จบหลังกล้องได้เลยนะ เพราะว่าเขามีการปรับให้ใบหน้าของตัวแบบเนี่ยมี skin tone ที่มันเป็นอมชมพูนะครับ แล้วก็ลดริ้วรอยต่างๆให้เรียบร้อยเลย ในขณะที่ตัว iPhone สิบเจ็ด Pro เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ใช้ถ่ายมาเนี่ยอาจจะต้องมีการแต่งภาพเพิ่มเติมนะครับ อาจจะมีการเสียเวลานิดนึงก่อนจะอัพขึ้นโซเชียลมีเดีย แต่ว่าโดยรวมผมคิดว่าทั้งสองรุ่นก็ทำได้ดีในแทบจะทุกๆสถานการณ์เลยครับ มาต่อกันที่กล้องหน้าที่ใช้ในการเซลฟี่กันบ้างนะครับ Xiaomi สิบห้า ที Pro เนี่ยมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะ ถือว่าในเรื่องของความละเอียดในเรื่องของตัวเลขเนี่ย Xiaomi จะทำได้ดีกว่านะครับ ส่วนกล้องหน้าของ iPhone สิบเจ็ด Pro เนี่ยเป็นกล้องหน้า Center Stage ความละเอียด สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ แม้ว่าความละเอียดจะน้อยกว่า แต่ว่าลูกเล่นเขาแพรวๆกว่า ด้วยรอบนี้เขาใส่เซ็นเซอร์ที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อันนี้ผมต้องยอมรับจริงว่า iPhone สิบเจ็ด Pro ทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ ในแง่ของการถ่ายภาพ ในแง่ของตัวความง่ายในการถ่ายภาพนะครับ เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยเวลาที่มีคนมาในเฟรมเนี่ยเขาขยายเฟรมโดยอัตโนมัติ แล้วพอเราต้องการที่จะถ่ายภาพเซลฟี่แนวนอนเนี่ยเราถือเครื่องแนวตั้งได้เลย มันทำให้ในการถ่ายภาพมันดูสะดวกกว่านะครับ ส่วนคุณภาพของรูปถ่ายว่าตัวอย่างภาพถ่ายจากกล้องเซลฟี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์หน่อยละกันว่าชอบภาพเซลฟี่จาก Xiaomi สิบห้า ที Pro หรือว่าชอบภาพเซลฟี่ของ iPhone สิบเจ็ด Pro มากกว่ากันครับ ในแง่ของการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ Xiaomi สิบห้า ที Pro เนี่ยรองรับวิดีโอความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ แปด เค สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็ถ่าย โฟร์ เค ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมสำหรับตัวกล้องหลังนะครับ เขาสามารถที่จะถ่าย Log มาได้ แล้วก็สามารถไปย้อมสีที่หลังได้นะครับ ซึ่ง iPhone สิบเจ็ด Pro ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ iPhone สิบเจ็ด Pro เนี่ยความละเอียดวิดีโอสูงสุดที่ทำได้คือ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ แต่ว่าหลักๆเราถ่าย โฟร์ เค หกสิบ อยู่แล้วเนาะ ส่วนวิดีโอกล้องหน้านะครับ วิดีโอกล้องหน้าเนี่ย iPhone จะดูดีกว่า เพราะว่าเขาถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้ ในขณะที่ Xiaomi สิบห้า ที Pro เนี่ยกล้องหน้าวิดีโอจะได้แค่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ ส่วนคุณภาพในการถ่ายวิดีโอนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ ยอมให้ iPhone สิบเจ็ด Pro ดูดีกว่าในหลายๆส่วนนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอ แต่ว่าจริงๆตัว Xiaomi สิบห้า ที Pro เมื่อเทียบกับราคาค่าตัวที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ ถือว่าทำได้ดีกว่าหลายรุ่นในท้องตลาดด้วยซ้ำไปครับ มาต่อกันที่ประสิทธิภาพกันบ้างนะครับ มือถือ สอง เครื่องที่ราคาห่างกันเท่าตัวหนึ่งเนี่ย ประสิทธิภาพในการใช้งานโดยรวมจะเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มที่ตัวชิปเซตก่อนนะครับ Xiaomi สิบห้าT Pro เนี่ยมาพร้อมกับ Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus นะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นชิปเรือธงของฝั่ง MediaTek อยู่นะครับ ส่วน iPhone 17 Pro มาพร้อมกับชิป เอ สิบเก้า Pro นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นชิปที่แรงมากๆเช่นเดียวกัน ทั้งคู่เนี่ยเป็นเทคโนโลยีการผลิตที่ สาม นาโนเมตรเหมือนกันทั้งคู่นะครับ จากการที่ลองเล่นเกมมานะครับ ผมว่าทั้ง สอง เครื่องนี้เล่นเกมได้ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ iPhone 17 Pro รอบนี้ก็ระบายความร้อนดีขึ้นในขณะที่ตัว Xiaomi สิบห้าT Pro เอง มีระบบระบายความร้อนที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ ทั้งคู่เล่นเกมแบบปรับสุดได้เหมือนกันเลยนะครับ ผมลองเล่น Genshin Impact ปรับสุด หกสิบ เฟรม เล่นได้ลื่นเหมือนกันทั้งคู่ อ๋อ จะมีข้อแตกต่างเล็กน้อยตรงที่ iPhone 17 Pro เนี่ย มันเล่น ร้อยยี่สิบ เฟรมได้ แต่ว่าในช็อตที่มีการระเบิดมีเอฟเฟกต์เยอะๆ แอบกระตุกเหมือนกันนะสำหรับ ร้อยยี่สิบ เฟรม เพราะฉะนั้นถ้าเล่นลื่นๆจริง ทั้งคู่วัดกันที่ หกสิบ เฟรม เล่นได้ลื่นเหมือนกันนะครับ ROV เล่น frame rate สูงสุดได้ลื่นเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เช่นเดียวกับเกมอย่าง PUBG Mobile ด้วย เพราะฉะนั้นในแง่ของประสิทธิภาพในแง่ของ performance ผมคิดว่าไม่ได้มีความแตกต่างกันมากมายนักนะครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ เอ ไอ ต่างๆนะครับ อันนี้ผมว่าฝั่งมือถือ Android ได้เปรียบแล้ว เพราะว่า Apple เองเนี่ยเหมือนปล่อยจอยกับ Apple Intelligence แล้วนะครับ กลายเป็นว่าเขาเอา Apple Intelligence เนี่ยไปใส่ในการ Optimize ตัวเครื่องซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ พวกฟีเจอร์ที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ในการใช้งานอย่างพวก Utility ต่างๆเนี่ยฝั่ง Android จะดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Circle to Search เองนะครับ ตัว Gemini ที่เป็น เอ ไอ Agent เอง หรือจะเป็นในแง่ของการปรับแต่งภาพการลบ Object ต่างๆนะครับ Xiaomi สิบห้าT Pro ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน รวมถึงตัวเลือกในการแปลภาษาต่างๆด้วยนะครับ ที่เป็นการแปลภาษาโดยใช้ เอ ไอ หรือว่าการถอดข้อความ พวกนี้จะดูครบเครื่องกว่าสำหรับมือถือ Android แล้วก็ Xiaomi สิบห้าT Pro นะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็น iPhone 17 Pro เองเนี่ยนะครับ ตัวลบรูปต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จำเป็นต้องพึ่ง เอ ไอ Agent เจ้าอื่นมากๆนะอาจจะต้องมีการแบบโหลด Gemini มาจ่ายเงินเพิ่มเติม แต่ว่าถ้าเป็นตัว Xiaomi สิบห้าT Pro เองเนี่ยนะครับซื้อเครื่องวันนี้เนี่ยได้ใช้ Google เอ ไอ Pro ฟรี สาม เดือนนะครับ ก็ถือว่าได้เปรียบในแง่ของการใช้งานในภาพรวมนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้ถ้าเอาความจุแบตเตอรี่เนี่ย Xiaomi สิบห้าT Pro ให้ความจุแบตเตอรี่ที่มากกว่านะครับ แต่ว่าในแง่ของการใช้งานโดยรวมผมว่าทั้ง สอง เครื่องนี้ถ้านับว่าใช้งาน หนึ่ง วันเนี่ยทั้งคู่พ้น หนึ่ง วันสบายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้เล่นเกมด้วยใช้ถ่ายพงถ่ายภาพด้วยแบตอึดเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ผมคิดว่าตรงนี้ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ Xiaomi สิบห้าT Pro เหนือกว่าอย่างชัดเจน คือเรื่องของตัวระบบการชาร์จไฟนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบการชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ Hyper Charge นะครับ แล้วก็ยังรองรับตัว Hyper Charge แบบไร้สายที่ ห้าสิบ วัตต์อีกด้วยนะครับในแง่ของมาตรฐานการชาร์จไฟก็รองรับทั้งตัว พี ดี สามจุดศูนย์ พี ดี สองจุดศูนย์ เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าใช้อะแดปเตอร์ของเขาเองเนี่ยชาร์จไฟจากศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับถือว่าเร็วมากๆ ส่วน iPhone 17 Pro นะครับรอบนี้ปรับปรุงระบบการชาร์จมาแล้วนะครับเขาจะรองรับกระแสไฟที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ที่เมืองนอกเองมีอะแดปเตอร์ขายแยกด้วยตัว สี่สิบ วัตต์ที่เป็น Adaptive Voltage นะครับตัวนั้นแต่ว่าในไทยยังไม่เอาเข้ามานะครับส่วนผลการทดสอบผมลอง test ดูแล้วนะครับตัวนี้ใช้อะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟได้สูงมากๆนะครับเกิน สี่สิบ วัตต์ได้แต่ว่าไฟจะเข้าแรงสุดที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก วัตต์เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการชาร์จไฟจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เนี่ย Xiaomi สิบห้า ที Pro ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับการเชื่อมต่อทั้งตัว ห้าจี ทั้งตัว Wi-Fi เองนะครับทั้งคู่มาตรฐานการเชื่อมต่อพอๆกันเลยนะครับทั้ง Xiaomi สิบห้า ที Pro แล้วก็ iPhone สิบเจ็ด Pro เนี่ยรองรับ Wi-Fi เจ็ด เหมือนกันนะครับรองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี เหมือนกันแล้วก็ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับสรุปภาพรวมนะครับจากการเปรียบเทียบ Xiaomi สิบห้า ที Pro กับ iPhone สิบเจ็ด Pro นะครับกับค่าตัวที่มันห่างกันเท่าตัวหนึ่งอ่ะเอาเป็นว่าราคาของ iPhone สิบเจ็ด Pro หนึ่ง เครื่องเนี่ยซื้อ Xiaomi สิบห้า ที Pro ได้ สอง เครื่องนะครับแต่ว่า Quality ในการใช้งานในภาพรวมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ห่างกันเยอะขนาดนั้นอ่ะโอเคหลายๆอย่าง iPhone สิบเจ็ด Pro ดูดีกว่าแต่ก็ไม่ได้ดูดีกว่า Xiaomi สิบห้า ที Pro อย่างแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับโดยรวมผมคิดว่า Xiaomi สิบห้า ที Pro ในราคานี้ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ให้ความคุ้มค่าสูงมากๆเลยนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ผมลืมบอกไปคือเรื่องของความจุนะครับในราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทของ Xiaomi สิบห้า ที Pro เนี่ยได้ความจุ ห้าร้อยสอง กิกะไบต์เลยนะแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็ตามแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนเพิ่มเงินอีกหน่อยนึงไปเล่นตัวท็อปสุดนะครับนั้นความจุหนึ่งเทราไบต์เลยราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับในขณะที่หนึ่งเทราไบต์ของ iPhone สิบเจ็ด Pro เนี่ยราคาคือ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเลยนะครับก็ถือว่ามีส่วนต่างราคาค่อนข้างเยอะถ้ามาสายคุ้มค่านะผมยังไงก็เชียร์ตัว Xiaomi สิบห้า ที Pro นะครับรู้สึกว่ามือถือรุ่นนี้มีความครบเครื่องในการใช้งานทั้งในแง่ของ performance ทั้งในแง่ของตัวหน้าจอเองตัวดีไซน์ที่รอบนี้ก็ปรับมาสวยขึ้นนะครับกล้องถ่ายภาพนะครับตัวนี้ซูมได้ค่อนข้างโอเคมากๆแล้วก็ได้ระยะการซูมรวมที่มากกว่า iPhone สิบเจ็ด Pro ด้วยเพราะตัวนี้ซูมได้ไกลสุดคือหนึ่งร้อยเท่าเลยนะครับยังไม่รวม เอ ไอ feature ต่างๆที่เมื่อเป็น Xiaomi สิบห้า ที Pro เป็นพวกมือถือ Android เนี่ยมันมีลูกเล่น เอ ไอ เยอะกว่าฝั่ง iOS มากๆอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ครบเครื่องในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับตัว iPhone สิบเจ็ด Pro ครับว่าแต่เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับ Xiaomi สิบห้า ที Pro แล้วก็ iPhone สิบเจ็ด Pro อยู่ทีมฝั่งไหนคอมเมนต์บอกกันไปได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ